MED CMU Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อยู่กับดิฉันฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเรา งามพร้อมสมภูมิลำเนา ที่พวกเราแสนภูมิใจ สร้างความหวังศรัทธาวิทยาพาเรื่องไกล พวกเราขอเธอทูลไว้ด้วยดวงใจพร้อมเพรียงบูชาเรา
ผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ เราอยู่ในบรรยากาศภาคสนามของกิจกรรม รับน้องขึ้นดอยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ เราจะนำน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ค่ะจำนวน 8,171 คนค่ะ เดินขึ้นไปสักการะพระบรมธาตุดอยสุเทพ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ ระยะทางกว่า 14 กิโลเมตรค่ะ เรามาทำความรู้จักประวัติความเป็นมาของประเพณีรับน้องขึ้นดอยกันสักนิดนึงนะคะ รับน้องขึ้นดอยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เป็นประเพณีที่นักศึกษาน้องใหม่ นักศึกษาปัจจุบัน รุ่นพี่รวมถึงผู้เข้าร่วมงานประเพณีนะคะ จะร่วมกันเดินเท้าขึ้นไปนมัสการพระบรมธาตุดอยสุเทพค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังเป็นการแสดงถึงความสามัคคี และสร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับหมู่นักศึกษาค่ะ เป็นกิจกรรมที่เพื่อให้รุ่นพี่และรุ่นน้องในมหาวิทยาลัยนะคะ ได้เดินทางร่วมกัน เริ่มจากบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพ เป็นระยะทางกว่า 14 กิโลเมตรค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้ในทุกๆปีนะคะ นักศึกษาน้องใหม่ชั้นปีที่ 1 ของแต่ละคณะ ก็จะต้องแสดงความพร้อมเพรียง ความเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ที่แต่ละคณะนะคะ จะโชว์ความพร้อมเพรียงและก็ความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ ตรงจุดการโชว์สปิริตที่โค้งขุนกันค่ะ ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ก่อนที่จะพาผู้ฟังทุกท่านไปสู่บรรยากาศภาคสนามของกิจกรรมรับน้องขึ้นดอย ในวันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เริ่มต้นรายการเรามาพูดคุยกับท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันก่อนนะคะศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์ท่านจะมาให้กำลังใจน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้กันค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเรา
ครับวันนี้ประเพณีวันขึ้นดอยนะครับประจำปี 2566 นะครับพวกเราคณะแพทยศาสตร์กับน้องๆนะฮะกับทีมผู้บริหารกับหลายๆคนก็มาเดินกับน้องๆขึ้นดอยในปีนี้เราก็ต้องตั้งคำที่ว่าให้กำลังใจน้องๆนะครับ ตลอด 14 กิโลนี้นะครับน้องๆจะเดินทางโดยไม่โดดเดี่ยวนะครับพวกเราจะพาน้องๆไปสู่จุดหมายด้วยกันนะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สมกันเป็นห่วง
ผู้ฟังคะนอกจากนี้ยังมีอีกท่านหนึ่งค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพุทธตาลวงตรีรัตนชัยนะคะท่านรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือว่าอาจารย์โอขอให้ท่านช่วยกล่าวให้กำลังใจน้องๆปีหนึ่งที่กำลังเดินขึ้นดอยในวันนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอนะคะพี่โอรหัส37ค่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องๆนะคะก็ขอให้น้องๆมีพลังแล้วก็ขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพเป็นมงคลกับชีวิตนะคะแล้วก็น้องๆจะได้เรียนอย่างราบรื่นแล้วก็มีความสุขนะคะก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงแล้วก็ไปสู่จุดหมายได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นพรจากอาจารย์หมอนะคะให้กำลังใจกับน้องๆทุกคนเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเรา งาม
นอกจากนี้ค่ะหันไปเจอกับอาจารย์นายแพทย์กสินเลาหะวิสุทธ์ค่ะหรือว่าอาจารย์สี่นะคะเราไปพูดคุยกับท่านสักนิดนึงนะคะถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมค่ะในด้านของการแพทย์หรือว่าการปฐมพยาบาลนะคะว่าทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเราวางแผนในเรื่องของการรับน้องขึ้นดอยยังไงบ้างค่ะ
เบื้องต้นเราจะมีการวางแผนอยู่ทั้งหมด2ช่วงใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ช่วงแรกก็คือเป็นช่วงการเตรียมการและก็การออกแบบระบบทั้งเรื่องของการคัดกรองสุขภาพ และก็การตรวจ นักศึกษาที่มีความเสี่ยงทางด้านสุขภาพที่จะเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ
ส่วนระยะที่2ก็คือเป็นการตั้งจุดและก็เตรียมความพร้อมของหน่วยปฐมพยาบาลที่จะให้รับให้การบริการกับนักศึกษาและก็บุคลากรในวันจริงครับ
ค่ะด้วยความที่ตอนนี้เป็นบรรยากาศภาคสนามเลยนะคะเราได้มาพูดคุยกับอาจารย์หมอค่ะถึงจุดปฐมพยาบาลของคณะเราที่จัดเตรียมนะคะโรงพยาบาลเราจัดเตรียมจุดปฐมพยาบาลยังไงบ้างคะ
เบื้องต้นเราจะมีจุดทั้งหมด 9 จุดใหญ่ ซึ่งในจุดใหญ่เนี่ยจะมีทั้งทีมคุณหมอ ทีมคุณพยาบาล และก็รถพยาบาลที่มีอุปกรณ์ที่มีความพร้อมในการกู้ชีพขั้นสูงอยู่ประจำทั้ง 9 จุด และจะมีอีก
ค่ะ
2 จุดที่เป็นจุดเคลื่อนที่เร็ว ได้แก่จุดที่เป็นไฮไลท์ของงานก็คือบริเวณโค้งขุนกันหรือว่าโค้งสปีเลียนะครับจะมีจุดหนึ่งคือเป็นจุดที่อยู่บนวัดพระธาตุดอยสุเทพครับ
ค่ะ ตรงจุดต่างๆนี้ค่ะ ส่วนใหญ่บุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นใครคะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ดูแลงานหลักจะเป็นทีมแพทย์ ก็คือเป็นคุณหมอที่จบมามีใบประกอบวิชาชีพเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่อาจจะมีนักศึกษาแพทย์ชั้นปี 5 หรือปี 6 ที่เข้ามาร่วมสังเกตการณ์เพื่อที่ว่าจะได้ฝึกทักษะก่อนที่จะขึ้นคลินิกแล้วก็ตรวจคนไข้จริงๆครับ
ค่ะ ก็ขอให้กำลังใจทีมแพทย์นะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมรับน้องขึ้นดอยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับยินดีครับ
เชียงใหม่ ของเรา งามพร้อมสมภูมิลำเนา ที่พวกเราแสนภูมิใจ สร้างความหวังศรัทธา วิทยาพาเรื่องไกล พวกเราขอเทิดทูนไว้ด้วยดวงใจพร้อมเพียงบูชาที่
หลังจากนี้ค่ะเราจะไปสัมภาษณ์พูดคุยถึงความรู้สึกของน้องๆนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่1นะคะ ที่กำลังอยู่ในบรรยากาศสดๆร้อนๆของการรับน้องขึ้นดอยประจำปี 2566 ค่ะ ก่อนหน้าที่น้องเขาเองจะได้มาเรียนที่คณะแพทย์มชเนี่ยอาจจะได้รู้จักกับกิจกรรมนี้บ้างแล้ว แล้วพอได้มาอยู่ในบรรยากาศสดๆเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเราไปพูดคุยกับน้องๆกันดีกว่าค่ะ
ผ่อนอารมณ์สุขสมยามเคียงคู่ ทุกแหล่งชวนพิสดูชมเล่น
ก่อนอื่นขอถามชื่อเล่นหน่อยค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อกั้งครับ
ค่ะน้องกั้งนะคะ วันนี้ได้ร่วมกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยช่วยเล่าความประทับใจให้ฟังหน่อยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้ ประมาณตี 4กำลังจะขึ้นดอย ผมเองก็เป็นปีหนึ่งเนาะแล้วก็เพิ่งเคยเข้าร่วมกิจกรรมนี้ครั้งแรกตอนนี้กล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าผมใส่ชุดไทยแล้วก็ รู้สึก
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่ได้เป็นลูกช้างมชแล้วก็รู้สึกอยากทำกิจกรรมนี้มานานแล้ว
เคยรู้จักกิจกรรมนี้มาก่อนหน้าที่เราจะเข้าเรียนมชไหมคะ
รู้มาตั้งแต่ก่อนที่จะเรียนมชมานานแล้วครับแล้วก็มุ่งหน้าแบบที่จะทำมาตั้งนานแล้วก่อนที่จะเข้าอยู่แล้ว
แล้วน้องประทับใจอะไรในกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยบ้างนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนกับรุ่นพี่
ดีครับรุ่นพี่ take care ดีมากๆมีการให้มารวมตัวกันแต่เช้ามีบริการ อาหารเช้าแล้วก็พวกแอมโมเนียสำหรับคนที่อาจจะเป็นลมแล้วก็ของว่างเยอะแยะเลยพวกเราก็รู้สึกว่าจะพร้อมมากๆครับก็
ค่ะ
รู้สึกประทับใจครับ
มุ่งสัมพันธ์กันทั้งปวงห่วงทุกครา
ชื่อแพรค่ะ
น้องแพรคะช่วยเล่าความประทับใจของกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยก่อนที่เราจะเข้ามาเรียนมชในความรู้สึกแรกที่ได้ยินนะคะ และก็ความรู้สึกวันนี้ที่สถานการณ์จริงตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง
ก็ความรู้สึกแรกก็หมายถึงว่าตอนที่เราเห็นคนอื่นทำอะค่ะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแทนแล้วก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นมากเป็นกิจกรรมที่ ทั้งสัมพันธ์ทั้งพี่น้องทั้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็พอมาสัมผัสเองก็รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่น่ารักแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ได้เข้าร่วม เพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็พี่ๆทุกคนก็น่ารักแล้วก็ support ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับชื่อปอนครับก็ประทับใจที่ทุกคนร่วมด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งเดียวในชีวิตของปีหนึ่งครับแล้วก็พี่ๆก็ช่วยกันในการเตรียมทรัพยากรอุปกรณ์ต่างๆเตรียมตัวให้น้องๆครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่อบอุ่นมากครับ
ค่ะแล้วพอได้เข้ามาเรียนมชจริงๆเรารู้สึกยังไงบ้างคะยิ่งมาเป็นว่าที่คุณหมอมาเรียนด้านการแพทย์อย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นแรงกดดันที่ดีครับที่ได้เข้ามาเรียนในขณะนี้ก็ต้องตั้งใจต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเรา งามพร้อมสมภูมิลำเนา ที่พวกเราแสนภูมิใจ
ช่วยเล่าความประทับใจให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมเกี่ยวกับกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยก่อนที่เราจะได้เรียนมชเราเคยได้ยินมาแล้วพอเราได้มาอยู่ใน moment นี้จริงๆอ่ะมันต่างจากที่เราคิดไหมคะ
ตัวข้าพเจ้านั้นได้รอเวลานี้มาเนิ่นแล้ว ข้าพเจ้าได้เห็นคลิปวิดีโอที่ได้ถ่ายทอดทางอากาศ เผยแพร่ออกมาหลายต่อหลายปีแล้ว และแต่ละปีก็จะมีคำพูดที่ติดปากว่า ไม่มีอะไรที่แพทย์เชียงใหม่ทำไม่ได้นั้นทำให้ข้าน้อยใฝ่ฝันอยากจะมาเรียนในคณะนี้อย่างสูง
อ
และเวลานี้ก็ได้มาถึง
ื ม ค่ะ
ข้าพเจ้าภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้
น้องไม่ได้มาขายขำนะคะผู้ฟังเพราะว่าน้องแต่งตัวเป็นท่านหมื่นนะคะวันนี้เดินนำขบวนเลยค่ะเรารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจไหมที่เราได้เป็นตัวแทนของเพื่อนในรุ่นนะคะ
เวลานี้ได้มาถึงแล้ว ข้าน้อยรู้สึกถึงความรู้สึกที่ตื้นตันใจและสัมผัสได้ถึงความอบอ้อมอารีของรุ่นพี่และเพื่อนๆที่ช่วยกันแต่งองค์ทรงเครื่องมาถึงบัดนี้ และบัดนี้พวกเราก็ถึงเวลาสมควรแล้ว ใกล้จะได้เวลาเริ่มขบวนทัพ พร้อมไปถึงดอยสุเทพครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านหมื่นอุ้ยน้องด้วยนะคะให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนด้วยน้องๆทุกคนด้วยค่ะ
ศรัทธา วิทยาพาเรื่องไกล พวกเราขอเธอทูลไว้ด้วยดวงใจ พร้อมเพียงบูชาถิ่นพลานใจ
ช่วยเล่าความประทับใจให้พี่ฟังหน่อยเกี่ยวกับกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยก่อนที่เราจะได้มาเรียนที่นี่มาเรียนมชแล้วก็พอได้มาอยู่ใน moment นี้จริงๆอ่ะมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนหนูเห็นหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นประเพณีที่แบบดีมากๆเป็นการรับน้องที่ อบอุ่นนะคะแล้วก็ พอได้มาอยู่ตรงนี้จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
ค่ะ
คิดว่ากว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนได้ทุกคนก็แบบน่าจะได้รู้จักกันมากขึ้นได้สนิทกับเพื่อนใหม่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่ๆที่คอยดูแลเราอยู่เป็นอย่างดีค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
รีนี้เพลินตาสายลมมาพาให้เย็นแสนสบายจึงหมายเป็นศูนย์หย่อนใจไว้ชื่นสวง
ชื่อนลินค่ะ
น้องนรินทร์คะช่วยเล่าความประทับใจให้หน่อยว่าก่อนที่เราจะเข้ามาเรียนที่นี่เราเคยได้รู้จักกับกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอได้อยู่ใน moment นี้จริงๆแล้วอ่ะความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างคะ
เออตอนนี้หนูยังไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรมากเพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นแต่ว่าถ้าขึ้นไปแล้วน่าจะแบบวิวสวยมากแล้วก็สนุกดีค่ะ
อีก14กิโลเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ช่วยให้กำลังใจเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆเราหน่อยอีก14กิโลข้างหน้าที่เราจะขึ้นดอยไปด้วยกันนะคะ
<laughs> เออ เออแบกเราด้วยนะโอเค
โอเคนะคะเพื่อนข้างๆได้ยินแล้วนะอย่าลืมแบกเพื่อนด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเรา งามพร้อมสมภูมิลำเนา ที่พวกเราแสนภูมิใจ สร้างความหวังศรัทธา วิทยาพาเรื่องไกล พวกเราขอเธอทูลไว้ด้วยดวงใจ พร้อมเพียงบูชา
ผู้ฟังคะได้พูดคุยกับน้องๆชั้นปีที่1กันแล้วนะคะเราส่งกำลังใจให้กับน้องๆนะคะให้ถึงจุดมุ่งหมายอย่างปลอดภัยกันค่ะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองน้องๆกันบ้างนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้แล้วก็มีความภาคภูมิใจอะไรในตัวลูกนะคะที่เข้ามาเรียนที่คณะแพทย์มช.ค่ะคุณแม่คุณพ่อเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรายังไงบ้างค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราปลาบปลื้มใจอย่างยิ่ง
เป็นภาพที่เคยมีในความคิดของคุณแม่ไหม
ไม่เลยค่ะ ไม่เลย ฉะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญที่พลาดไม่ได้ ยังไงจะต้องมาดูนะคะ
น้องๆได้เข้ามาเป็นเฟชชี่ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คุณแม่มีความภาคภูมิใจอะไรเกี่ยวกับคณะแพทย์มช.แล้วก็มีความเชื่อมั่นยังไงบ้างคะ
ภาคภูมิใจนะคะ ประการแรกที่ลูกสอบติดอ่ะ โอ้ ก็ดีใจอย่างยิ่งเลยคือหนึ่งเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
เราก็รู้ว่ามีสถานที่ที่ท่องเที่ยวเยอะ แล้วอากาศดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เชียร์
คุณแม่ใช่คนเชียงใหม่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะคนกรุงเทพค่ะ
อ๋อค่ะ
ลูกเลือกตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็ดีใจที่เขาได้มาที่นี่ แล้วก็พอมาแล้วไม่ผิดหวังเลยนะคะ อันนี้ขอพูดเริ่มแรก จากวันแรกที่มา
ค่ะ
วันที่มาประชุมผู้ปกครอง ประทับใจอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ
การต้อนรับดีมาก การดูแลเด็กดีมาก แล้วก็ สิ่งต่างๆที่รับรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินทุกอย่างที่นี่สมบูรณ์ ดูแลน้องดีมากๆน้องไม่ขาดตกบกพร่องเลย
ค่ะ
ไม่ที่นี่มีคลินิกวิชาการ มีคลินิกอะไรนะคะ เกี่ยวกับด้านจิตใจ
อืมค่ะ
ใครมีปัญหาเรื่องทุน ไม่มีทุนทรัพย์พอ ทุกอย่างที่นี่พูดคุยกันได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้คุณแม่ได้อยู่ใน moment ของกิจกรรมรับน้องขึ้นดอย รู้สึกยังไงบ้างคะ เราอาจจะเคยเห็นในคลิปผ่านมาบ้างแล้ว วันนี้อยู่ในบรรยากาศสดๆเลยค่ะ
ค่ะ เหมือนฝันนะคะจริงๆไม่คิดว่าตัวเองจะได้มายืนจุดที่เราเคยดูใน ยูทูบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนฝันค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้อยู่ในบรรยากาศจริงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเรา งามพร้อมสมภูมิลำเนา ที่พวกเราแสนภูมิใจ สร้างความหวังศรัทธาวิทยาพาเรื่องไกล พวกเราขอเธอทูลไว้ด้วยดวงใจ พร้อมเพรียงบูชา
ระหว่างทาง 14 กิโลนี้ น้องๆ จะได้ยินเสียงปรบมือและก็กำลังใจจากรุ่นพี่ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันตลอดทางค่ะ ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้น้องๆ เชื่อมั่นค่ะว่ายังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้ แม้ว่าหลายคนก็จะเริ่มหมดแรงแล้ว เริ่มเหนื่อยล้าค่ะ แต่ก็ยังมีรอยยิ้มที่เกิดขึ้นบนใบหน้า และก็มีเสียงหัวเราะตลอดทางค่ะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน รุ่นพี่รุ่นน้อง มีเรื่องให้พูดคุยกันหลายเรื่องค่ะ แซวกันบ้าง ชมนกชมไม้ตามทาง ให้พอหายเหนื่อยบ้างนะคะ บรรยากาศระหว่างทางนี่แหละค่ะ ที่เป็นอีกหนึ่งภาพความอบอุ่นที่ได้พบในวันนี้ค่ะ
ครามองเมื่อลานทองอันผ่องพัน รับสุรีแห่งสายันคลายสู่วันนั้นดาดไป มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเรา งามพร้อมสมภูมิลำเนา ที่พวกเราแสนภูมิใจ